สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพวกเราไปล่องเรือคายัก ที่แม่น้ำซองวังเวียงสปป.ลาวกันนะครับ ซึ่งระยะทางจากที่พักโรงแรมของเราไปที่จุดที่เราจะล่องเรือคายักนั้น ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ พอเราไปถึงก็จะเจอ สถานที่ซึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของ วังเวียงเหมือนกันนะครับ เป็นสะพานสีฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลย นะบริเวณใกล้เคียงกันกับที่เราจะ ล่องเรือคายักนั้น ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็น ถ้ำที่เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้ำน้ำลอด แล้วก็ถ้ำนางฟ้า นะ
ตรงนี้น้ำแรง
น้ำแรงค่ะตรงนี้น้ำ
แต่ตรงนี้นี้ ไม่น่ากลัว
แรงมากคนพาไปค่ะไม่เป็น
ครับ
อ๋อ กระเป๋ากันน้ำนะคะเขามีให้ไม่ต้องไปซื้อ
อ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวทาง เรือคายักเขาจะมีให้ค่ะ
โอเคโอเค กระเป๋าใส่กระเป๋ากันน้ำมี ในตรงไหนที่บอกว่าถ่ายสะพานสีฟ้าสวยตรงไหน
ตรงนี้หรือเปล่า
มันต้องมันต้องไปถ่ายลงมาจากข้างล่าง อ่าอ่า ถ่ายรูปอาจะโบ้โบ้มาถ่ายโบ้ อัน อันนี้อ่านว่าไงครับเนี่ย ไม่ทัน เอออ่ะมามายืมยืมเอาตรงนี้
เราไปถุงไม่ไป
นี่ครับสะพานสีฟ้าที่เราไปถ้ำอ่า นอนเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ถ้ำนางฟ้าครับถ้ำนางฟ้า
ถ้าใครพายไม่เป็นใช่เขาพายให้มีคนพายให้สองคนค่ะ
อ้าว
นักท่องเที่ยวเขาไม่เยอะ
นี่ ทีนี้ทีนี้ สองคนนี้ให้พายให้หน่อย
เอาพายให้หน่อย เออเออเออ
กล้องจะถ่ายกล้อง
อาพายเพื่อนสองคนนี้เพราะว่าเขาใส่ใจสองคนและส่วนที่เหลือคนพายเองได้
เดี๋ยวเดี๋ยวออกขั้นสุดท้ายจะได้ถ่ายรูปด้วย ตัมโบ้ก็ไปกับพี่แหวว ตัมโบ้ถ่ายถ่ายได้อยู่เนาะ ลองดูลองดู อ้าว อ่า
วันนี้ทีมพวกเราไปด้วยกันแปดคนเราก็เช่าเรือคายักอยู่สี่ลำลำละสองคน ซึ่งเป็นตามมาตรฐานก็คือลำละสองคนนะครับ ซึ่งทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพที่ทางเรือจะเตรียมไว้ให้ และก็ทางเรือก็ยังเตรียมกระเป๋ากันน้ำสำหรับใส่อุปกรณ์สำคัญไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าเงิน หรือกล้องถ่ายรูปนะครับ ซึ่งท่านใดไม่มั่นใจในการพายเรือคายัก ไม่เคยล่องเรือนะครับทางบริการ
อ่า ตรงนี้
นักท่องเที่ยวของเรือก็จะมีคนพายเรือให้นะซึ่งวันนี้ผมก็เลือกให้คนพายเรือเป็นคนพายให้
อืม น้ำไม่แรง
นะครับผมเข้า เพราะวันนี้ผมก็จะทำหน้าที่เป็นตากล้องเก็บภาพสวยๆการล่องเรือคายักแม่น้ำซองมาฝากพวกเราด้วยครับ
ข้างบนน่ะน้ำน้ำแรงเนาะแต่ตรงนี้ไม่แรงใช่ไหมครับ
กะแห้งอยู่มีบางบอน
อ๋อมีบางที่ มีบางที่อาจจะแรงหน่อย มีบางบนอ่าโอเค ไปเรื่อยๆ ไปได้ไหมออมทรัพย์ ได้อยู่เนาะ ได้สบายมากเลยโอเค เออถามแล้ว อ่า ก็นี่ ไม่ไม่เป็นไร นี่น้ำน้ำแรงนิดหน่อย น้ำไป ไปแล้วปึ๊บปึ๊บ โยกตามน้ำไป
นั่งเรือเวลาเรือมันหนิ่งห้ามมันห้ามเงี่ยงไปทางซ้ายห้ามเงี่ยงไปทางขวา
เอออยู่ตรงตรง
ปุ๊บอนาก้มหน้าไปข้างหน้า
ก้มหน้าไปข้างหน้า
ถ้าว่าห้ามเอียงซ้ายเอียงขวา
มันจะล่ม
มันมีคลื่นมาแล้วเรือเราจะคว่ำ
อ่า
อ่า
เราอยู่ตรงตรง
ไม่ต้องเอียงแบบนี้แบบเอียงซ้ายเอียงขวา
เออเออโอเคโอเค
ต้อง กำมันนะกำเชือกเรือกำข้างเรือไว้ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ก้มก้มหน้าไปข้างหน้า
กำเชือกไว้อ่านี่นี่ใช่ไหมเชือก โอเค
ไม่ต้องเก่งโตปล่อยโตแบบสบายสบายไม่ต้องเก่ง
อ่า ครับ
นั่งแบบสบายสบาย
นั่งแบบสบาย ไป เรื่อยๆอ่า สบายเลย ไปไม่ไกลเท่าไหร่ พวกนั้นอยู่ไหนแล้ว โน่นข้างหลัง ตามมาติดติด ไทยเองพวกนั้นไทยเองตามมา เราไป น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นะ <laughs> มีบางช่วงที่เป็นคลื่น แต่ปกติก็ ไม่เท่าไหร่ อ๋อ ไปไหมอ๋อนี่สภาพช่วงนี้นะท่องเที่ยวเยอะ ครับ อ๋อตรงนี้น้ำแรงหน่อย
มาผจญภัยเขาต้องไปเอง
เออโอเคโอ้เยี่ยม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 ไปแล้วเอาพายดูท่าน
ไปรถ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
น้ำซ้ำนี่ล่ะมิตรว่าเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดให้อยู่กลางน้ำไว้
โอเค
น้ำลายเขาต้องอยู่กลางน้ำไว้
อ่า
พยายามคอยไปคุ้มเพื่อให้อยู่กลางน้ำไว้
เอา <laughs> จอมจอมโอ้จอมก็พายได้อยู่แล้วเนี่ย โอ้พายได้ไป อ่าไม่เป็นไรไปได้
เราก็พายปิดอยู่คันว่าตอนตะบิดให้เราปล่อยลงมาเลยกะ ได้
<laughs> ไปได้ไปได้ เออ เดี๋ยวมาสมัครเป็นไกด์กับเพื่อนคราวหน้า ถ้าเพิ่นรับเพิ่ม <laughs> เอาสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างออมออมเป็นไงบ้าง สนุกโอเค พายพายพายเป็นไหมพายได้ไหม อ๋อพายมือได้อยู่ แล้ว ไม้พายไว้ทำไม <laughs> เออ <laughs> อ้าวคันนั้นหน่อยคันนั้นหน่อยเป็นไงบ้าง
ยันเราลงมาครับไอ้นี่จัน
เยี่ยม
ยี่ห้อเราได้นี่ได้ บุพาแข้งเราลงมาครับ
โอ้อันนี้แซงแล้วระวังระวังไปแล้ว อันนั้นพี่แหววกับจัมโบ้ พี่แหววกับจัมโบ้ไปแล้วโอ้ มาได้สบายมากเลย อ่าโอเค
เอาไป
โอ้นี่เรือ นั่งเรือแบบนั้นกับเรือแบบนี้ ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาโอ้ต่างกัน
อ่าอันนั้นแพงกว่าเหรอ
ขนาดชั่วโมงนึงล่ะ
อ่า
แสนเศร้าแสนสองหมื่น
เขาคิดเป็นชั่วโมง
เขาคิดไล่เป็นชั่วโมง
อ่าชั่วโมงละแสนแสนซาว
เอาละคิดไล่เป็นหัวคน
หัวคน หัว
ตัวนั้นตัวนั้นกับหัวคนคือกันไหน
ครับ
แต่บ่ให้ไก่สามคน
อ่า ของเราดิหัวละเท่าไหร่
จังหวะเขากันเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่าเป็นบริษัททัวร์
อ๋อเป็นบริษัทเนาะ
บริษัททัวร์
ก็แล้วแต่ทัวร์เขาเคลียร์กันเองเนาะ
ครับอยู่นี่แหละคนหนึ่งแปดหมื่น
อ๋อ คนหนึ่งแปดหมื่น หมายถึงว่าถ้าเรามาเองไม่ผ่านทัวร์ แปดหมื่นนี่เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เป็นเงินไทยอยู่
ร้อยแปดบาท
ร้อย
ทอดหมดสองร้อย
สองร้อยเนาะ
ประมาณ
อ่า สองสองสองร้อยก็ประมาณเก้าหมื่นเนาะเออแปดหมื่นสองร้อยประมาณสองร้อยโอเคประมาณนี้ โอ้สบายแล้วใช่ไหมนี่ นั่นใช่โรงแรมเราเราไหมน่ะข้างหน้าน่ะ
ซื้ออย่าง
โรงแรมอะไรนะของของเราเดี๋ยว
แกน
เดอะแกนเดอะแกนริเวอร์ไซด์
อ่าเดแกนหนึ่งเดแกนสอง
แกนหนึ่ง
เออแกนหนึ่งโอ้อยู่ลูก
อ๋ออยู่อยู่โน่นเนาะ อันอันนี้อะไรเนี่ย เราเราเอา เท้าลงน้ำได้ไหม
ไม่
เท้าลงน้ำได้ไหม
ได้
ได้อ่าอ่าสมมตินี่อย่างเงี้ยแค่เนี้ย อ่ะ ได้อยู่ เย็นเย็น โอ้เนี่ยเขาพายคล่องแล้วนะ อืม ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ
โอ้แถวนี้น้ำมันไม่ไม่
น้ำนิ่งก็สบาย
ก็ดีกว่า
ของเราของเราลงไปถึงแล้วเรากลับยังไงใช่ไหม
มีรถไปส่ง
เอาเอาเรือนี่ขึ้นรถ
แล้วขึ้นรถหลัง
อ๋อขึ้นรถไปลงที่เดิม อ๋อ
ส่งโรงแรมเลยแหละ
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าเรือเราเนี่ยไหม
เอากลับเอากลับบ้าน
กลับกลับยังไงพายกลับหรือว่า
แล้วเอาใส่รถอะไรไป
ใส่รถอ๋อ ใส่รถที่ไปส่งเราโรงแรมนั่นใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ้
เพราะว่ารถเขาจ้างมาโดยเฉพาะแบบนี้
ครับผม
คนส่งคนไปคนส่งคนพร้อม
อ่า คนนี้พร้อม โอเค
มันมีแค่ไปต่อกับไปต่อ
ครับผม ปกติเรา เรือเรือเรือแบบเรานี่พายทวนขึ้นมาไหม
พวกบุซุมี่ดอกพายขึ้นมา
อ่า มันมันพายยากกว่าใช่ไหม
เออเรื่องพายขึ้นนั่นก็ยากแหละ
อ่า
พายผู้พายมันก็ขึ้นมาได้แหละ
เออเออ ถ้าเรา ประจำสบาย พายได้เนาะ
มันจะมีจังหวะมันเลี้ยวน้ำเขา
ครับผม
ตัดเลี้ยวน้ำขึ้นเนาะ
ครับ
พายบืนขึ้นไปเลยน้ำเที่ยวแห้งกับพายบืนไปเลยโหได้
อ่า
มันจะมีจังหวะตัด
มันก็มีจังหวัดตัดจังหวัดอะไรเนาะ
มีจังหวะตัดหน้าน้ำ
อ่า ก็ต้องรู้ร่องน้ำเลย มันมีร่องน้ำเหมือนกันเลยแบบนี้ เมื่อกี้เรามาทานข้าวที่นี่มั้ง ใช่ไหมอ๋อเนี่ย เมื่อกี้เรามาทานข้าวตรงนี้นะครับนี่ นี่ร้านร้านอยู่ที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ย เออเอออ่าพี่ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อ่านี่ ใช่ไหมร้านที่เราทานข้าวเนาะ อ่ะ นี่นี่นี่ตรงนั้น ที่เราทานข้าว ใกล้ๆร้านที่เราทานข้าวเลย นะ ครับ เอาลองทายดู ลองทายซอยเพื่อนดู จับให้มันถึงวิธี เออเอออ่ะ
ผู้ทางไปหันไปนี่ ค่ะใช่
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาโบกมือให้เราแล้ว
ไกด์เพิ่นพาไป เราพายเองก็ได้แล้วเขาจะพาเราไปไกด์จะพาไป
<laughs> เออนี่พายเองพายเอง
อืมหรือว่าถ้าเราไม่ได้จริงๆเราก็ให้เจ้าหน้าที่พาไป วันหยุดพร้อมกันพัก
นี
คนก็เลยมา
่ พายเรือคายักแม่น้ำซองวังเวียงครับ
เดือนก่อน
อืมเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปพายเหมือนกัน อืมโอ้
แต่จะผ่านตรงที่รถไฟนี่
ไปแล้ว มาเร็วเหมือนกันเนาะ
ขามันจะโล่ง ชอบ
มันไม่ได้นั่งอันนั้นนะ ไม่ได้นั่งเก้าอี้เลย อืมโอ้